สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับสำหรับใครที่มีทุนน้อยเน้นหารถไว้ใช้งานนะครับ ขอนำเสนอตัวนี้นะครับ อัลติส Taxi นะครับ ปี สองพันหก นะครับ ลองชมดูจะสวยถูกใจเอาไปใช้งานกันได้หรือเปล่านะครับ เบื้องต้นแจ้งมานะครับว่าสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ แอร์ดี เครื่องแจ่มนะครับ เอาไปใช้งานกันได้นะครับ ขึ้นอยู่ว่าชอบและพร้อมหรือเปล่านะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ จากที่เห็นใครอยู่ใกล้นะครับหทัยราษฎร์นะครับ ไปทดสอบเจรจาตรวจสอบสภาพนะครับ เอาไปใช้งานนะครับ เผื่อใจนิดหน่อย ไว้มีเก็บมีทำก็ค่อยว่ากันไปนะครับ เน้นว่ายังใช้งานได้อยู่ก็โอเคครับสำหรับข้อมูลหากันเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ในแฟนเพจของ อัลติส Club นะครับ อะไรเยอะแยะมากมาย ไปที่ไหนก็ซ่อมได้นะครับ รุ่นนี้เอาไปกันแดดกันฝนเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายอำนวยความสะดวกให้กับคนในครอบครัวได้เลยนะครับท่านพี่น้องทุกท่านนะครับ ก็ฝากมาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับสมาชิกที่มีทุนน้อยๆนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นระบบไฟฟ้านะครับ ปี สองพันหก ถือว่าน่าสนใจครับ ไปตรวจสอบไปเช็คสภาพนะครับ ได้ทรงนี้ได้ปีนะครับ ได้ทรงแล้วก็การดูแลที่ไม่จุกจิก ถ้ามันอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ก็ใช้งานได้ก็จัดครับ มีเก็บมีทำก็ค่อยว่ากัน นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นอกในถือว่าเนียนตาอยู่ครับ ที่เหลือไปตรวจสอบเช็คเครื่องแอร์ช่วงล่างนั้นแหละครับ มีเก็บมีทำก็นิดๆหน่อยๆก็อย่าใส่ใจครับ อย่าคาดหวังเยอะ ราคาแบบนี้ต้องทำใจเผื่อนิดนึงนะครับ แจ้งกันตามตรงแบบนี้เลย ก็ฝากไว้ครับ ถ้าใครสนใจ เดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดและเบอร์โทรนะครับ ก็โทรสอบถามมันเข้าไปได้เลยนะครับ เน้นเอาไปใช้งานได้แน่นอนนะครับ ไฟก็ยังใหม่ใสๆอย่างนี้ก็ไม่ดูน่าเกลียดครับ ทรงดีล้อแม็ก โอ้ สุดยอดแล้วครับ ราคานี้ สี่หมื่นเก้าพัน บาทจะไปหาได้ที่ไหน เจรจาต่อรองกันดูนะครับ ได้ราคางามๆแน่นอน ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าใครทุนน้อย เราก็เลือกเอาตามความชอบและตามกำลังของเรานะครับ